วัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าจะเป็นกางเกงในชายจะเป็นแมสสีดำ เป็นไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนมา รักสมา ธิไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ไทยคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ท่านพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับพวกเรา แสดงความ รักชาตินะครับ ก็เป็นภารกิจสำคัญของคนไทยนะครับซึ่ง ในวันนี้เนี่ยเทศบาลนครนนทบุรีต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งคือท่าน ถั่วแระ เชิญยิ้มนะครับและทีมงานเนี่ยที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของทหารไทยนะครับแล้วได้จัดกิจกรรมที่ดีๆแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าหาได้ ช่วงนี้แหละที่ต้องเป็นภารกิจที่คนที่รักชาติเท่านั้นนะครับก็ ภารกิจนี้ขอให้เป็นภารกิจที่ ได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทุกคนนะครับขอให้พี่น้องชาวนนท์หรือว่าชาวไทยทุกคนนะครับร่วมกิจกรรมนี้
ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
เราจะรวมพลังเพื่อราชอาณาจักรไทย ใช่ โยใช่โยใช่โยใช่ใช่ใช่โยโยโย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านใดอยากจะมามอบเชิญเลยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ดวงดีศรีวิชัยนะครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าทุกท่านที่ขึ้นรถลงเรือลงเรือขึ้นรถนะคะเราเป็นคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อยามที่ไทยเราถูกรุกรานเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเราเป็นแนวหลังก็ได้แต่รวบรวมกันนะคะเป็นกำลังใจอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อจะส่งไปให้นะคะพี่ๆทหารหารที่อยู่ชายแดนของเราแล้วก็ผู้ที่ ประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะคะก็ร่วมสมทบทุนนะคะเพื่อเราจะได้นำเงินตรงนี้ไป โอมจงได้ เอาแล้วของแปลกกับของแปลกเจอกันจะเป็นยังไง
เอาเลยสนุกเต็มที่
สิ่งที่ดีครับนะเราแสดงความรักชาติเพื่อป้องกันราชอาณาจักรไทยครับใจก็ได้เช่นกันนะครับ
ได้เงินเต็มกระเป๋าทุกๆวันเลยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะรวมทั้งลูกค้าทุกๆท่านที่มาวันนี้ด้วยนะคะ
ก็สาธุบุญ แดนเซอร์เต้นสวย
เพื่อราชอาณาจักรไทยนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถที่ผ่านมาก็ได้ นะครับ
ธงชาติไทยได้จากพี่ถั่วแระ เชิญยิ้มนะครับ หรืออยากจะร่วมบุญกับพวกเราก็ใส่ เขมรหรือไทย คนไทย อ๋อ คนไทย โอเค
ไทยให้สามผืนเลย
เดียนะ รักประเทศไทย ครับ
ไทยเหรอ
เครื่องเสียงมาได้เลย คุณถั่วแระ เชิญยิ้ม นายกเชียร์บ้านนะฮะ ร่วมบุญกันนะครับ ทางด้านซ้ายนะ ทางด้าน
จ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
สดใสรุ่งโพธิ์ทองครับ
คนบ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน
ไอ้ที่ผิดก็ผิดว่าไปนะยอมรับ แต่ไอ้ที่เขาดีหรือว่ายังไม่มี
ยังไม่รู้
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน
ดีกว่า
เฮ้ย ใครที่จะเต้นเก่งๆ ช่วยหน่อยเร็ว มันใหม่ แล้วเราก็ไป
ไทยแลนด์ สู้สู้ ไทยแลนด์ สู้สู้ ไทยแลนด์ สู้สู้